อ่าอันนี้ก็จะเรียกว่า electronic foil ครับผม โดยอันนี้เป็นยี่ห้อของลิฟ
ครับ
นี่ครับ อ่าเดิมทีพวก foil board พวกเนี้ยครับเขาก็จะเล่นกับพวก kitesurf windsurf อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไอตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้แรงลมช่วยเลย ไม่ง้อคลื่นไม่ง้ออะไรเลย เพราะว่ามันจะมี มอเตอร์ครับ นี่มีใบพัด
ครับ
ใช้แรงได้ด้วยตัวเอง ครับผม ก็เลยเรียกว่า electronic foil
นี่เป็นคาร์บอนใช่ไหมฮะ
ครับผม
คาร์บอนไฟเบอร์
พวกนี้ก็จะมีของแต่งเหมือนกันครับ พวกฟินก็จะมีแต่ละไซส์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อ ความคล่องตัวเวลาเล่นในทะเลเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่น้ำหนักว่าครับ เวลา
ใช่ครับแล้วแต่
เวลาเราปรับแต่งอ่ะก็คือขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวหรือว่ายังไงฮะ
ก็มีส่วนประกอบกันหลาย ๆ อย่างครับ
อืม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
แล้วก็อันนี้ ก็คือแบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่
นี่หนักรวมๆสิบห้าโลได้ครับ ก็ ทางบริษัทเขาก็เคลมว่ามันเป็นแบตชนิดเดียวกับที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าครับ ใช่ครับ อันนี้ ซีพี
control
ยู ครับผม แล้วก็มีระบบน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อไม่ให้แบบพวก ซี พี ยู อะไรพวกนี้มันร้อนครับ
คล้ายๆคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
หล่อเย็น
คล้ายๆอ่ะ
อ๋อหนังกันนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช้แบต ปั๊บอย่างนี้ปึ๊บ
อ่าฮะ
เวลาแบบว่าถ้าแบตหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมฮึ
แต่บางทีลูกค้าที่มือใหม่อย่างเงี้ย เล่นชั่วโมงหนึ่งก็แบตอาจจะลดไปแค่ ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็จะมีรีโมทควบคุม
ใช่ครับ อันนี้เป็นรีโมทครับผม มันก็จะเป็นเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธ
อ่าครับ
อ่า นี่วิธีเปิดกดข้างบนครับ เปิด แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็คือปิด ครับ ครับผม
ชาร์จแบตครั้งหนึ่งได้นานกี่นาทีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็จะเล่นได้ประมาณชั่วโมง
อันนี้พอดีน้อง
ชั่วโมงหนึ่ง
นิดๆครับผมร้อยนาทีอะไร
ทำอันนี้ไง
ร้อยนาที
อย่างเงี้ย ครับ
แล้วน้ำน้ำหนักตัวที่
ปล่อย
ที่ใช้อะครับ
อันนี้คือบอลมาเล่นเลยใช่ไหม
ก็ จริง ๆ ก็ไม่จำกัดครับผมแต่ว่าถ้าเกิดน้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ย
โชคดีมากเลย
เราก็ต้องใช้ความเร็ว
ความเร็วช่วย
อ่า ช่วยให้บอร์ดมันมีแรง
แล้ว footage
ทำให้เรา
อืม
คิดว่าเอาไงหมายความว่าให้เขา
ยืนได้เหมือนจักรยานเลยครับ
ครับ
รับก่อน
ถ้าเกิดมีความเร็วเราก็จะทรงตัวง่าย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าความเร็วจักรยานช้าๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ first try
เราก็จะรู้สึกโงนเงน
อ่าไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วข้อควรระวังในการเล่น
ก็เวลา
อ่า
เราตกน้ำครับ
อ่า
ครับ
หมายความว่าโดนบินเหรอ
ขึ้นมาปั๊บเราต้องปิดรีโมทก่อนก่อนที่จะปีนขึ้น
ก็คือแล้วบอลก็อยู่ตรงนี้
อืมฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา
โดนบินนี่
ไม่ปิดรีโมทแล้วเราปีนขึ้นมาจังหวะรีโมทมันไปกดโดนความเร็วอย่างเงี้ยบอร์ดมันก็จะพุ่งใบพัดก็จะทำงาน
ครับ ครับ อ่าใบพัด พุ่ง ครับ
ครับผม
และเป็นอันตรายต่อผู้เล่น
ใช่ใช่แล้วก็เวลาที่เรารู้สึกว่าเราเสียการทรงตัวแล้วอะไรเงี้ยให้โดดโดดโดดออกเลยด้านซ้ายหรือด้านขวา
ตัวออกด้านข้างเป็นหลัก
ใช่ด้านข้างเป็นหลักครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปฝืนอะไรเงี้ยแล้วบอร์ดมันเกิดหัวทิ่มลง
อ่าครับ ครับ
เราตกไปอยู่ข้างหน้าบอร์ดมันจะไหลมาชนเราได้
ชน อันตราย